กราบสวัสดีสาวก พับจี ทุกท่านครับ นี่คือรายการ สิบ นาที eSport ใน episode ที่ ยี่สิบสอง ครับ ในรายการนี้ครับ เราจะพาคุณไปฟังข่าวสารแวดวง eSport ของเกม PUBG ทั้งไทยและต่างประเทศ แบบวิบวับฉับไวในเวลาไม่ถึง สิบ นาที หรือถ้ามันเกินมานิดหน่อยก็อย่าว่ากันนะฮะ ในวันนี้ครับข่าวสารอัปเดตบอกเลยนะว่าเป็นเรื่อง eSport เน้นๆเลยครับ เริ่มกันตั้งแต่ทัวร์จากสปอนเซอร์และผู้จัดต่างๆ ในเดือนกันยายนนี้นะอาทิเช่น Thailand Predator League สองพันยี่สิบสอง ครับ รวมถึง D Esport PUBG C Invitational นะฮะ และแน่นอนนะฮะก็รวมถึงทัวร์หลักจากเราอย่าง PUBG Continental Series ครั้งที่ เจ็ด ครับ และไฮไลท์สำคัญของเราในวันนี้ฮะนั่นก็คือการประกาศเมืองที่จะได้รับเลือกครับ ที่จะให้จัดศึก PUBG ชิงแชมป์โลกหรือว่า PUBG Global Championship สองพันยี่สิบสอง กันอีกด้วยครับ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำตา เอ้ย เสียเวลาครับ เราไปดูข่าวแรกกันเลยฮะ สองทัวร์แรกครับ ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์จากสปอนเซอร์และผู้จัดต่างๆนะ ก็เริ่มจากการแข่งขัน Thailand Predator League สองพันยี่สิบสอง ครับ ที่เพิ่งปิดรับสมัครกันไปเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะ โดยรอบคัดเลือกแบบออนไลน์ครับ ก็จะมีการแข่งขันกันในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ กันยายนนี้นะฮะ ซึ่งในการคัดเลือกครั้งนี้ครับ เราจะคัดเอา ยี่สิบสี่ ทีมที่ดีที่สุดครับ เข้าไปรวมกับอีก แปด ทีมที่ได้สิทธิ์รับเชิญเข้ามา เพื่อมาวัดฝีมือกันต่อในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะฮะ แล้วก็เพื่อหา สิบหก ทีมครับ เข้าไปแข่งในรอบ Final Offline ครับ ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์รับเชิญครับ ก็มีดังนี้นะฮะ Sharper Esport Purple Mood Esport Attack All Round Daytrade Gaming เอ็ม เอส ชลบุรี ธีรทร ไฟว์ บุรีรัมย์ United Esport และ เอ็ม ไอ ที เอช ครับ โดยในรายการนี้ครับ นอกเหนือจากเงินรางวัลแล้วนะ ความพิเศษใส่ไข่ของรายการนี้ก็คือแชมป์และรองแชมป์ทั้งสองทีมจะได้สิทธิ์ไปแข่งขันต่อในรอบแชมป์ชนแชมป์ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ โดยรอบ Final Offline ครับ จะมีการแข่งขันกันในวันที่ แปด เก้า สิบ กันยายนนี้นะใครที่สนใจครับก็ตามมารับชมและเชียร์กันได้ครับ บนทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ PUBG ประเทศไทย รวมถึงที่แฟนเพจของ Predator League Thailand เช่นเดียวกันนะฮะ รายการต่อมาครับก็ไปกันที่ศึก D Esport PUBG C Invitational ครับ ซึ่งรายการนี้ฮะได้รวบรวมเหล่ายอดทีมจาก เอ แพค มาอุ่นเครื่องกันนะ โดยรายการนี้ครับมีทีมที่ได้ถูกรับเชิญก็ตามภาพที่เห็นเลยนะฮะ ส่วนวันที่แข่งขันครับก็ต้องบอกว่าแข่งจบไปแล้ว หนึ่ง วันนะ ส่วนอีก สาม วันที่เหลือครับก็สามารถตามไปรับชมกันได้ครับในวันที่ ห้า หก สิบเอ็ด กันยายนนี้นะ ส่วนช่องทางการรับชมครับก็ตามไปที่ Twitch ของ เอฟ พี เอส Thailand ได้เลยนะครับ ต่อมาครับก็เป็นข่าวสารอัปเดตของการแข่งขันรายการหลักของเรานะ โดยรายการแรกที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือศึก PUBG Continental Series เจ็ด เอ แพค โดย ห้า ทีมจากประเทศไทยของเราครับ ก็จะประกอบไปด้วย Day Trade Gaming ครับ ซึ่งเป็นแชมป์รายการ พี ที เอส ล่าสุดนะ รวมถึงทีมบุรีรัมย์ United Esport และธีรทร ไฟว์ ครับ ทีมอันดับ สอง และ สาม จาก พี ที เอส รวมไปถึงแชมป์ในรายการ พี ที โอ Winter ครับ อย่าง E Arena และรองแชมป์อย่าง เอ็ม เอส ชลบุรีครับ ก็จะมาทำการแข่งขันในรายการนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าก็จะมีทีมจากประเทศอื่นๆครับ จะประกอบไปด้วย ห้า ทีมจากเวียดนามครับ ได้แก่ The Expendable Cerberus Esport Genius Esport New Generation และ Icarus Cyber ไหฟงครับ และอีก สี่ ทีมจากอินโด ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซียครับ อย่างทีม ชวยเกดุย Archangel Predator From the Future และ พี เอ็ม เอ ครับ ส่วนอีก สอง ทีมสุดท้ายครับ ก็มาจากออสเตรเลียนะ นำทัพด้วยทีม Bliss และริกามิอุรังอุตังครับ ก็รวมทั้งสิ้น สิบหก ทีมครับส่วนเงินรางวัลในรายการนี้ครับก็ สองแสนห้าหมื่น เหรียญต่อโซนครับ รวมไปถึงโบนัสเพิ่มเติมจากยอดขายไอเทม Pick M Challenge อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะถูกแบ่งให้กับทีมแข่งเช่นเดียวกันครับ รวมถึงอีกหนึ่งความสำคัญของการแข่งรายการนี้ฮะก็จะเป็นการแข่งขันที่มีการสะสมคะแนน พี จี ซี Point ครับ และที่สำคัญครับในรอบนี้ฮะคะแนนสะสมจะเยอะกว่าในรอบ พี ซี เอส หก ที่ผ่านมาด้วยนะ ดังนั้นครับทีมใดที่โชว์ฟอร์มได้ดีในรอบนี้ครับก็อาจจะสามารถพลิกคว้าตั๋ว พี จี ซี สองพันยี่สิบสอง ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจากข้อมูลล่าสุดครับมี สอง ทีมจากเวียดนามที่มีคะแนนสะสมใน พี ซี เอส หก อยู่อันดับต้นๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้มาในรอบนี้ครับนั่นก็คือ Unicorn Phoenix ดานังและทีม บี เอ็น United ครับซึ่งนี่ฮะก็อาจจะเป็นโอกาสให้แก่ทีมในศึก พี ซี เอส เจ็ด ในครั้งนี้รวมถึงทีมไทยครับต้องบอกเลยว่าไม่แน่ครับเราอาจจะเห็นทีมไทยมากกว่า หนึ่ง หรือ สอง ทีมเข้าไปลุยในศึกชิงแชมป์โลกปีนี้ก็เป็นได้ครับ และสำหรับวันและเวลาของการแข่งขัน พี ซี เอส เจ็ด เอ แพค ในครั้งนี้ครับก็จะเริ่มทำการแข่งขันกันตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับซึ่งก็จะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ยาวไป สอง สัปดาห์นะฮะโดยจะเริ่มแข่งในเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ครับจะแข่งกันทั้งหมด สามสิบ แมตช์โดดกันวันละ ห้า โดดนะย้ำอีกครั้งครับว่าสามารถติดตามรับชมและเชียร์ทีมไทยกันได้ผ่านทุกช่องทางของ PUBG ประเทศไทยเช่นเดิมนะฮะ ส่วนใครครับที่อยากเลือกซื้อไอเทมเฟี้ยวๆประจำการแข่งขัน พี ซี เจ็ด ในครั้งนี้ครับ รวมถึงจะเป็นการสนับสนุนทีมแข่งอีกทางหนึ่งด้วยก็ห้ามพลาดนะสำหรับ Pick M Challenge ซึ่งในรอบนี้ครับจะเปิดให้ซื้อไอเทมและสามารถนำตั๋วมาทายผลแชมป์ได้ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนนี้ได้เลยนะฮะต่อมาเป็นในส่วนของผู้ชมทางบ้านครับบอกเลยว่า พี ซี เอส รอบนี้เราจัดให้แบบซิ่งๆเลยนะกับกิจกรรม PUBG พี ซี เอส เจ็ด เอ แพค Fantasy League ครับก็ใครที่เคยเห็นผ่านหน้าผ่านตามาแล้วนะจากช่วง พี เอ็น ซี สองพันยี่สิบสอง ครับในรอบนี้ครับเราเอากิจกรรมนี้กลับมาอีกครั้งครับโดยในครั้งนี้ฮะเราไม่ได้จะให้ผู้ชมเข้ามาเลือกเอาเท่เอาขิงกันเฉยๆนะเพราะในรอบนี้ Fantasy เราครับมีการจัด Ranking แจกรางวัลกันด้วยนะขอสปอยกันไปเลยครับว่ามีหลักแสนกันไปเลยนะฮะบอกเลยครับว่ารอบนี้ฮะผู้ชมเล็งผู้เล่นคนไหนไว้ครับเลือกให้ถูกทั้งสี่คนแล้วไปรอดูผลงานของผู้เล่นที่คุณเลือกไว้ครับได้ตลอดในช่วงถ่ายทอดสดการแข่งขันเลยนะยิ่งผู้เล่นที่คุณเลือกทำผลงานได้ดีครับคุณก็จะยิ่งมีคะแนนสะสมเยอะซึ่งจบแต่ละสัปดาห์ครับใครคะแนนดีติด top เราก็มีรางวัลมาแจกกันไปเลยนะฮะบอกเลยครับงานนี้มันแน่นอนครับส่วนรายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงครับรอติดตามเพิ่มเติมได้ที่หน้าแฟนเพจเร็วๆนี้กันได้เลยนะฮะสาวก PUBG ครับ เอาละฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ข่าวสารสุดท้ายของ สิบ นาที eSport ใน episode นี้นะฮะ ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องเป็นข่าวสุด Exclusive ที่หลายคนอยากรู้กันเข้ามามากเลยนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเมืองที่จะได้รับเลือกให้จัดงาน PUBG Global Championship สองพันยี่สิบสอง หรือ PUBG ชิงแชมป์โลกในปีนี้นี่เองนะฮะ โดยเราจะขอบอกใบ้กันทีละโซนเพื่อความลีลาของทีมงานกันสักเล็กน้อยนะฮะ โดยคำใบ้ที่หนึ่งครับ เมืองนี้อยู่ในทวีป เอเชียครับ และคำใบ้ที่สองครับ เมืองนี้ตั้งอยู่ในประเทศในฝั่งเอเชียทิศ ตะวันตกครับ คำใบ้ที่สามครับ เมืองนี้ติดอยู่กับอ่าวเปอร์เซียครับ เหลืออยู่ไม่กี่เมืองแล้วครับ และคำเฉลย เมืองที่จะถูกจัดงาน พี จี ซี สองพันยี่สิบสอง นั่นก็คือเมือง เมืองดูไบครับ โอ้โห ซึ่งก็ตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเองนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของ พับจี พี ซี เรานะ ที่ได้ไปจัดงานแข่งที่ประเทศในโซนนี้กันเลยนะฮะ น่าสนใจมากครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะ ต้องมารอดูกันครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมครับ เกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้ฮะ ก็จะมีในส่วนของเงินรางวัลครับ ที่จะมีให้ทั้ง สามสิบสอง ทีมที่ได้สิทธิ์เข้าไปแข่งได้มาไล่ล่ากันสูงสุดถึง สอง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับ โดย สอง ล้านเหรียญนี้ยังไม่รวมส่วนแบ่งจากการขายไอเทมเลยนะฮะ และสำหรับวันที่ของการแข่งขันในครั้งนี้ครับ ก็จะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั่นก็คือวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับ ก็ต้องมาย้ำกันนะว่าทีมไหนจะได้สิทธิ์เข้าไปแข่งในชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับ ก็ต้องมาตามติดในรายการ พี ซี เอส เจ็ด เอ แพ็ค ในช่วงกลางเดือนกันยานี้กันได้เลยนะฮะ เอาละครับ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆสาวก PUBG คงจะได้รับข่าวสารอัปเดตกันแบบจุใจกันไปไม่มากก็น้อย และแน่นอนครับว่าก่อนจากกันไปครับ เรามีคำถามมาถามกันชิลๆนิดนึงนะ เกี่ยวกับการแข่งขัน พี จี ซี ในครั้งนี้ครับ และคำถามนี้ก็คือเมื่อพูดถึงดูไบเพื่อนๆนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก ก็อย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์คำตอบของเพื่อนๆกันได้ที่ใต้วิดีโอนี้กันได้เลยนะฮะ สุดท้ายนี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของเราก็ตามไปกดกันได้นะฮะ ทั้ง Facebook YouTube Twitch และ TikTok ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆของเกม PUBG กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้ววันนี้ครับ ผมแบงบัสต้องขอตัวลาไปล่าไก่ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีขอรับกับผม